สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอนะครับ กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับผมเนาะ ก็ ผมก็คิดว่านะครับ ผมก็ได้วาง แปลนนะครับ การลงก็น่าจะลงประมาณ อาจจะเป็น วันละครั้งจากวันละสองนะครับ แล้วก็จะไปลง อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ทางช่อง ตามหาเลขเด็ดนะครับ ก็จะไปสลับลงในตรงนั้น แต่จะเป็นคนละแบบ คนละแบบกันนะครับ คนละคนละสไตล์แบบว่านะครับ ช่องนั้นเนี่ยนะครับ ตามหาเลขเด็ดก็จะเป็นแบบสูตรนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรียวๆเพียวๆนะครับ ที่เรา เจอมา สูตรที่เจอมาไม่ว่าจะเป็นสูตรที่เจอมาหรือว่าสูตรที่คิดขึ้นมาใหม่ นะครับ ก็จะไม่ได้เน้นในทางวิเคราะห์นะครับ ถ้าเข้าหรือไม่เข้าเราก็จะทำต่อถ้ามันเข้านะครับ ถ้าไหนไม่เข้าเราก็เขี่ยทิ้งไปนะครับ ก็จะไม่เหมือนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการ วิเคราะห์นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ก็จะดี นะครับ ผมคิดว่ายังดีกว่าสูตรเพียวๆนะครับ บางทีไม่มีสูตรวิเคราะห์ยังเข้าเลยนะครับ ก็ตามที่ผมทำมาเนี่ยนะครับ จากผู้ที่ติดตามประมาณหลัก พันนะครับ พันกว่า สองพัน ท่านเนี่ยนะครับ ผมก็จะเน้นวิเคราะห์มาตลอด ผมเก็บสถิติมาตลอดนะครับ วิเคราะห์เข้าดี สูตรไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมวิเคราะห์เข้า นะครับ ผมก็จะคิดแบบนั้นนะครับ ส่วนถ้าใครชอบสูตรการคำนวณ ก็มีให้เลือกนะครับ เนาะ ก็หวังว่าน่าจะสมาชิกทุกคนนะครับ น่าจะเข้าใจและก็เลือกรับชมรับฟังกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นนะครับสรุปหลักสิบ นะครับ คือมันจะมีเป็นคลิปแยกที่รวมมานะครับ ส่วนไหนสูตรไหนนะครับ ที่ผมเคยทำแยกไว้ ผมก็จะทำแยกเหมือนเดิมแหละนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่เจอนะครับ อันนี้นะครับเป็นหลักสิบรวมกัน มัดรวมสองสูตรชนนะครับ มัดรวมสองสูตรชน เราเนี่ยผมก็ได้ทำชนกันไว้ให้เรียบร้อย เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมนี่คือตัวชนนะ เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ย นะครับ นี่คือตัวชนและนี่คือผลนะครับที่ออกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็ ผมสังเกตดูนะครับนะ ถ้าผมทำสูตรให้ดูเนี่ย หรือ เขียนสูตรให้ดูเนี่ย ก็จะมี สมาชิกนะครับ และมีผู้ที่ รับชมรับฟังเนี่ย ทัก นะครับก็พิมพ์เข้ามาว่า บวกผิดบ้างอะไรบ้าง ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมก็เขียนอยู่นะครับ มันผิดยังไง <laughs> ผมอยากรู้ตรงนี้นะครับบางทีนะครับไปฟังให้มันแน่ชัดก่อนนะครับถ้ามันผิดนะครับถ้าผมบวกผิดเนี่ย ผมก็ดูนั่นแหละครับที่พิมพ์เข้ามาถ้าผมบวกผิดผมจะแก้ นะครับแต่ถ้าผมบวกไม่ผิดเนี่ย ให้ไปดูมาใหม่นะครับรบกวนดูประมาณสักสามครั้งขึ้นไป ว่าตัวเลขที่ผมพูดเนี่ย มันมันตรงกับที่เขียนไหมนะครับถ้าไม่ตรงเนี่ยผมแก้ให้นะครับแต่ถ้ามันตรงนะครับผมไม่แก้นะครับไปดูใหม่นะครับมันก็จะเป็นการทำให้คนอื่นสับสนเนาะนะครับโอเคนะครับเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับก็ย้ำคำเตือนอีกครั้งนะครับว่าเป็นรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผมเป็นเพียงผู้นะครับ นำเสนอนะครับให้รับชมรับฟังนะครับเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ เอามาฝึกสมองทางคณิตศาสตร์กันนะครับมีบวกอย่างเดียวบวกอย่างเดียวนะครับ บางทียังบวกผิดเลยขนาดบวกอย่างเดียวนะครับเพราะว่า สมองเราเนี่ยก็ประมวลคิดไปเยอะนะครับ คิดไปก่อนมือผมนะครับผมคิดไปแล้วนะครับคิดให้มันครอบไว้นะครับจะได้ปราศจากข้อสงสัยเนาะนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะต้องขอกราบขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับเป็นแบบรายเดือนนะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะทุกคนทุกท่านนะครับผมก็ทำเต็มที่แหละไม่มีใครไม่ไม่มีใคร ไม่อยากให้เข้าหรอกนะครับที่ทำก็อยากให้มันเข้าทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ก็ ใช้ด้วยกันสองสูตรนะครับหลักสิบเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับหกตัวไอ้ห้าตัวนะครับสูตรที่สอง สี่ตัวนะครับโบ๊ะบ๊ะกันไปเลยนะครับผมคิดว่านะครับ ได้ข้อสรุปคือนะครับใช้สองสูตรชนนะครับ ข้อดีก็เหมือนว่าปูพื้นเลยว่า น้อยมากที่จะหลุด ทั้งสองสูตรฉะนั้นนะครับ มันจะมีอยู่ในตัวเลข ที่ผมได้ทำสองสูตรนี้ ไม่สูตรไหนก็สูตรหนึ่งนะครับถ้าเป็นตัวเต็มก็จะเป็นตัวชนนี่คือตัวเด่นสุดนะครับ ตัวรองก็คือตัวที่มันมีในสองสูตรนี้แต่ไม่ชนกันสองสูตรเข้าใจนะครับ ทำแบบนี้ไม่เคยพลาดนะครับปีหกห้าไล่ไปย้อนหลังถึงแม้ ไล่ไปย้อนหลังเนี่ย ก็ไม่เคยหลุดเหมือนล่างเหมือนกันนะครับ เลขท้ายสองตัวเหมือนกันนะครับหลักหน่วยนะครับงวดนี้จะอยู่ในชุดที่ผมทำนั่นแหละนะครับไม่รู้ว่าจะตัวเด่นหรือตัวรองแค่นั้นแหละ เพราะสถิตินะครับเกือบสองปีนะครับ ไม่เคยหลุดชนกันถ้าไม่เคยหลุดชนกันเป็นที่แน่ๆว่า มันจะอยู่ในชุดเด่นหรือชุดรองแค่นั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในชุดเด่น นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มรันให้ตั้งแต่ของวันที่หนึ่งกุมภา นะครับ และทีนี้ใครอยากไปคำนวณย้อนหลังจากหนึ่งกุมภาย้อนไปหนึ่งไอ้สิบเจ็ดมกราคมปีหกสี่ก็แล้วแต่นะครับนะ เนี่ยผมมาทำให้ดูเห็นไหมมันชนกันสองตัวนะครับและชนกันหนึ่งตัวมีงวดเดียวนะครับชนกันสองตัวเยอะสุดนะครับและชนกันสามตัวก็มีมาหนึ่งงวด เห็นไหมครับ นะ เออ นี่มาดูกัน ชนแปดกับศูนย์นะครับมาเลขแปดนะครับนี่คือหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับชนเลขเจ็ดมาเลขเจ็ดครับออกเก้าเจ็ดชนเลขห้ากับเจ็ดครับออกเลขห้าครับ เก้าศูนย์ห้า ชนเจ็ดกับเก้านะครับออกแปดหกเจ็ดมาเลขเจ็ด นะครับชนแปดกับเก้านะครับออกเลขแปดครับออกหกหนึ่งแปดนะครับก็ต่อมาเจ็ดกับเก้าครับ ก็ออกเก้าหนึ่งเก้าครับมาเลขเก้านะ เนี่ยเยอะสุดก็คือ สามตัวหนึ่ง สอง สี่นะครับก็ออกหก สี่ สองนะก็มาในส่วนเลขสอง นะครับงวดต่อมาครับชนห้ากับสองก็ออกศูนย์ หนึ่ง สองมาเลขสอง งวดต่อมาอีกล่าสุดนะครับหนึ่งมิถุนายนนะครับปีหกห้าชนสี่กับหกออกหนึ่งเก้าหก นะครับชนสามตัวนี่ชนหนึ่ง สอง สี่นี่ออกสี่ สองเลยนะ <laughs> นะครับเออก็สังเกตไปเรื่อยๆแหละครับของแบบนี้ไม่แน่หรอกบางคนอาจจะดักอะไรนี้ก็บูมเลยเห็นไหม นี่ก็แตกเนี่ยมัดรวมเนี่ยก็แตกสามตัวอีก เนี่ยหนึ่งเก้าหก อันนี้ไม่แตก หกสี่สองนี่ก็แตกสามตัวเห็นไหมล่ะนะครับเก้าหนึ่งเก้านี่ก็แตกสามตัวหกหนึ่งแปดเข้าสามตัว แปดหกเจ็ดนี่ก็เข้าสามตัวนะครับ ศูนย์ห้าเข้าสองตัว ห้าเก้าเจ็ดเข้าสามตัว สามศูนย์แปดก็เข้าสามตัวเห็นไหม นะครับ มามาตัวเดียวน้อยมากเลยเนี่ยครับ ดูดิ สี่สองนี่สามตัวเห็นไหมดูนี่ก็ยังมา สองตัวเลยแต่เป็นคู่หามแย่สุดก็คือมาคู่หามนะครับมีโอกาสเข้าสามตัวนะทุกคนงวดนี้แต่มันอาจจะเขาเรียกว่าเข้าโต๊ดอะเข้าสลับตำแหน่งกันอะเหมือนงวดที่แล้วอะนะครับถึงแม้ว่าเป็นชุดปักหลักก็จริงนะครับแต่มันเข้าระวังดีๆแต่ผมคิดว่าใกล้เคียงมากเลยงวดนี้เหมือนจะเหมือนจะมาเลยอะเหมือนจะมาเอาจริงๆทั้งหลักสิบหลักหน่วย อาจจะสลับกัน ผมคิดว่าถ้า อย่างน้อยโต๊ดเลยทุกคนนะอ่ะมาดูสูตรที่หนึ่งกันคือสูตรนี้นะครับ นะ ดูเพื่อความบันเทิงครับดูเพื่อเพลินกันนะครับถ้าเราไปเครียดเนี่ย มันจะไปกันใหญ่เลยทีนี้นะครับนะ สูตรการคำนวณนะครับสูตรที่หนึ่งเนาะอันนี้ห้าตัวใช่ไหมสูตรที่หนึ่งเออสูตรที่หนึ่งนะครับ หลักพันนะครับบวกหลักสิบบนนะครับ หลักพัน เดี๋ยว ไหนล่ะ หลักพันหลักพันดูผลก่อน <coughs> ผมดูไม่ต่ำกว่า สามสี่ รอบนะครับทั้งผลทั้งการคำนวณนะครับกลัวมันพลาดนะครับ หลักพันก็คือเลขเก้านะครับผม หลักพันบวกกับสิบบน เลขเก้านะครับสิบบนก็คือเลขเก้านะครับหลักสิบ หลักพันบวกหลักสิบ เก้าบวกเก้าครับบวกสามคงที่นะครับ เก้า สอง สิบแปดนะครับแปดบวกสาม เป็นสิบเอ็ดเอาเฉพาะเลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง บวกสอง หนึ่งบวกสอง เป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก นะครับหกบวกสองเป็นแปด จะมาหรือเปล่าไม่รู้แหละนะครับผมก็คำนวณไปตามไปตามนั้นแหละนะ สูตรนี้นะครับหนึ่ง สาม สี่ หก แปด ผมเขียนก่อน หนึ่ง สาม สี่ หก แปด สูตรที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สาม สี่ หก แปดนะครับแล้วมาดูสูตรนี้กัน สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็คือนะครับ หลักสิบนะครับหลักสิบฟังดีๆนะใครชอบคำนวณอย่าไปเขียนมาผิดนะครับนะ หลักสิบ เลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองนะ หลักสิบ <coughs> หลักสิบเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองออกหก เจ็ด เก้านะครับ หลักสิบก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกนะครับหลักหน่วย นะครับบวกหลักหน่วย <coughs> หน่วยนะเดี๋ยวเขียนก่อนอันนี้ก่อน บวกหลักหน่วยนะครับเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งหนึ่งเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งออกสอง หนึ่ง สาม หลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งหนึ่งก็คือเลขสาม นะครับ เจ็ดนะครับบวกสาม นะครับ เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองและสาม สูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สองและสาม ลุยประกบนะครับ ชนกันมีหนึ่ง สาม สี่ไม่ไม่ไม่มีหกไม่มีแปดไม่มีเรียบร้อยครับชนกันสองตัวครับ เป็นไง <laughs> ถูกใจไหมครับผมนะ ไม่รู้แหละนะครับจะมาหรือไม่มานะครับผมก็ทำเต็มที่ในสูตรนี้แล้วนะครับผมก็ทำเต็มที่เหมือนมันจะเข้ากันนะครับวันนี้นะครับถ้าไปลองประกบกับชุด หลักสิบดูนะครับ ถ้า มันก็จะมีในส่วนของ เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ และ ผมจะสรุปนะครับคลิปคลิปต่อไปเนี่ยผมจะสรุปเป็นชุด สองตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดับ นะครับไม่ไม่รู้อะไรจะมาก่อนแหละลองรอดูก่อนนะครับเพราะว่าดับเนี่ยผมจะมัดรวมนะครับ ดับร้อยสิบหน่วยแล้วก็ดับขาด ไอ้ดับสิบกับหน่วย แล้วก็ดับขาด ที่แน่ๆ คู่ดับออกไปแล้วนะครับเพราะเขาเดินดีต่างหากนะครับดับหลักร้อยของผมก็ เดินดีนะครับดับหลักร้อยอีกนะครับเพราะว่าหลักร้อยยังไม่ได้ทำนะนะครับหลักร้อยยังไม่ได้ทำ แต่ว่าดับหลักร้อยดับอยู่ทั้งหมดนะครับดับหลักร้อยยังเดินดีต่อเนื่องนะครับไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้งดับหลักร้อยบางคนก็เอาดับหลักร้อยของผมนะครับตัวนี้ เห็นไหมปีหกห้าเนี่ยหลุด สองสูตร นะครับเนี่ยก็เดินต่อเห็นไหมงวดที่แล้วมันออกหนึ่งเก้าหก เห็นไหมก็ดับอยู่ทั้งหมดเลยห้าตัวห้าสูตรอะนะครับมันก็เหลืออีกแค่ห้าตัวถูกต้องไหมถ้าใครชอบในส่วนเลขดับก็เรามารอดูดิห้าสูตรมีตัวไหนบ้างแล้วก็เอาตัวที่ไม่มีในห้าสูตรนี้มากลายเป็นตัวเด่นก็ได้ นะครับอ่าก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้น นะครับถ้าให้ผมเล็งนะครับผมจะเล็งไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เออไม่ใช่ หกหนึ่งหกเจ็ด แน่ๆหนึ่งอาจจะมาอีกก็เป็นได้นะครับไม่รู้นะครับก็ต้องรอประกบกันดูนะครับหวังว่าก็น่าจะ น่าจะโอนะสำหรับทุกคน แต่ตัวรองเนี่ยผมก็คิดว่าอยู่ในนี้แหละมันไม่มีตัวไหนบ้างเนี่ยนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มี ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่มีห้า เจ็ด แปดมีเก้า ห้า เจ็ด เก้าไม่มีในนี้นะครับหรือใครจะคิดว่าเป็นดับเลยก็ได้เนี่ยดูดิครับ สถิติก็ไม่เคยหลุดนะครับ ผมคิดว่าถ้าสมมุติมันหลุดมันไม่หลุดพร้อมกันสองสูตรฉะนั้นห้า เจ็ด เก้าคาดว่าน่าจะไม่มาในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับเนาะก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หวังว่า ทุกคนที่มารับชมรับฟังก็น่าก็น่าจะชอบนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเรานะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับผมรอติดตามคลิปต่อไปครับผมขอบพระคุณสวัสดีครับ